สวัสดีครับผมช่างอุทัยปืนยิงปลาครับผมวันนี้มาส่งงานหนึ่งตัวครับ เป็นรุ่นในคอม2นะครับเป็นรุ่นท็อปกลางครับไกสเตเลสนะครับตัวนี้อยู่ที่ 3,500 พร้อมส่งครับ ส่งคุณมงคลนะครับจังหวัดเชียงใหม่ นอนรอครับพี่ส่งอะไรครับผม เดี๋ยวพาชมงานครับ ตัวนี้คืองานเรานะครับ ครับเน้นไม่เนียนถามใจลูกค้าดูครับผม นี่ครับ เอาตาแตกแน่นอนครับ อันนี้เป็นไกสแตนเลสนะครับเป็นรุ่นท็อปกลางครับ เป็นไก safe ในตัวนะครับ safe บน
3,900 มี2,900ต่ำสุด
ครับ อุปกรณ์แถมครับ นี่ครับอุปกรณ์ กาวขี้เลื่อยนะครับ ก็ ยางนะครับยาง2ชุดนะครับ ตัวยาง2ชุดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวยาง สีแดง2ชุดนะครับแล้วก็มีลูกดอก2ลูกนะครับลูกดอก3ลูกครับลูกค้าซื้อเพิ่ม1ลูกนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยครับมีสาย PE แถมให้นะครับ เราจะ support เรื่องการกระเด้งกลับนะครับของสายก็คือเราจะแถมเป็นสาย PE ให้ลูกค้านะครับเราจะ support ให้ลูกค้าอยู่แล้วครับปลอดภัย 100% ครับ แล้วมีขี้เลื่อยนะครับเอาไว้ประสานที่ปีก ครับแล้วก็มีแว่นนะครับแว่นโพลารอยด์แท้นะครับ1อัน นะครับแถมมาให้ฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับแถมให้ฟรีครับ ครับแล้วก็มีปีกครับหยิบปีกให้หนะครับ ปีกตัวงานเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยพี่ข้างบน ครับตัวปีก ตัวนี้นะครับเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเนียนแน่นอน ไม่มีความคมของบ่าแน่นอนครับ 100% มันจะไม่กัดเชือกนะครับ เก็บงานปัดเงาให้เรียบร้อยครับผม ครับงานเนียนๆครับ ชุดนี้นะครับ 3,500 พร้อมส่งครับสนใจก็ทักได้ครับรุ่นในคอมนะครับไกเลยเซฟนะครับท็อปกลางมีหลายส่วนทรงครับสนใจทักไลน์มาครับ ขอบคุณพี่มงคลนะครับจังหวัดเชียงใหม่นอนรอกับพี่ส่งแล้วครับผมขอบคุณครับ